ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງທຸກຄົນເນາະ, ຂອບຄຸນພະເຈົ້າສຳລັບວັນນີ້ທີ່ໄດ້ມາແບ່ງປັນພະຄຳຂອງພະເຈົ້າ. ໃນພະຄຳຕອນນີ້ທີ່ຫົວຂໍ້ໃນການແບ່ງປັນໃນວັນນີ້ຄື ສ້າງອານາຈັກຂອງພະເຈົ້າຢູ່ໃນຄົວເຮືອນຂອງເຮົາດ້ວຍຄວາມເຊື່ອ. ດັ່ງນັ້ນ ຄວາມເຊື່ອນີ້ຄືຈຸດທີ່ສຳຄັນຂອງຄຣິສຕຽນ, ເພາະວ່າການທີ່ເຮົາຈະທຳທຸກຢ່າງໄດ້ຄືຄວາມເຊື່ອ. ເມື່ອເຮົາຈະດຶງສະຫວັນອານາຈັກຂອງພະເຈົ້າມາຕັ້ງຢູ່ໃນຄົວເຮືອນຂອງເຮົາດ້ວຍຄວາມເຊື່ອ, ເພາະວ່າຄວາມເຊື່ອນັ້ນຄືຈຸດໜຶ່ງທີ່ເຮົາຈະດຳເນີນຊີວິດໄດ້ຖືກຕ້ອງກັບພະວິນຍານບໍລິສຸດຂອງພະເຈົ້າ. ດັ່ງນັ້ນ ເຮົາຈະມີສະຫວັນຢູ່ໃນຄົວເຮືອນຂອງເຮົາໄດ້ຢ່າງໃດ? ສຳຄັນຄືຄວາມຮັກ. ຖ້າເຮົາມີຄວາມຮັກຂອງພະເຈົ້າຢູ່ໃນຄົວເຮືອນຂອງເຮົາ, ຢູ່ໃນອານາຈັກຂອງພະເຈົ້ານັ້ນ ທີ່ທຸກຢ່າງມີໝົດເລີຍຢູ່ໃນອານາຈັກຂອງພະເຈົ້າ ຢູ່ໃນຊີວິດຂອງເຮົາ. ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກ, ເມື່ອເຮົາຕ້ອນຮັບພະເຢຊູມາເປັນພະເຈົ້າຂອງເຮົານັ້ນ, ເຮົາມີອານາຈັກຂອງພະເຈົ້າຢູ່ໃນຊີວິດຂອງເຮົາ. ດັ່ງນັ້ນ ຢູ່ໃນພະຄຳພີຈຶ່ງຂຽນໄວ້ວ່າ ບົດທີ 4 ພະຄຳພີມັດທິວ, ພະຄຳພີໄທ ມັດທິວ, ພະຄຳພີລາວ ຂຽນວ່າມັດທາຍ. ມັດທາຍບົດທີ 4 ຂໍ້ທີ 17 ບອກວ່າ ຕັ້ງແຕ່ນັ້ນມາ ພະເຢຊູຊົງຕັ້ງຕົ້ນປະກາດຂ່າວປະເສີດ, ຈົ່ງກັບໃຈເສຍໃໝ່, ເພາະວ່າອານາຈັກຂອງພະເຈົ້າມາໃກ້ທ່ານທັງຫຼາຍແລ້ວ. ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກ, ດັ່ງນັ້ນ ພະເຈົ້າຈຶ່ງບອກວ່າ ຈົ່ງເຮົາກັບໃຈເສຍໃໝ່ ແລະ ອານາຈັກຂອງພະເຈົ້າມາໃກ້ທ່ານທັງຫຼາຍແລ້ວ. ນີ້ຄືສິ່ງທີ່ພະເຈົ້າໄດ້ສຳແດງຜ່ານຊີວິດຂອງເຮົາ. ການທີ່ເຮົາຕ້ອນຮັບພະເຢຊູຄຣິດມາເປັນພະເຈົ້າຂອງເຮົານັ້ນ, ເຮົາມີອານາຈັກຂອງພະເຈົ້າ. ອານາຈັກຂອງພະເຈົ້ານັ້ນເຕັມໄປດ້ວຍການທີ່ຄວາມຮັກ, ເຕັມໄປດ້ວຍການເຮົາຜູກພັນກັບພະເຢຊູຄຣິດຜູ້ເປັນອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າຂອງເຮົາ. ດັ່ງນັ້ນ ເມື່ອເຮົາມີອານາຈັກຂອງພະເຈົ້າ, ອານາຈັກຂອງພະເຈົ້າໃນນັ້ນບໍ່ມີການເຈັບປ່ວຍ, ບໍ່ມີການໂສກເສົ້າ, ບໍ່ມີການ ໄດ້ຫຼາຍຢ່າງຢູ່ໃນອານາຈັກນັ້ນ. ທຸກຢ່າງມັນຄົບບໍລິບູນຢູ່ໃນຊີວິດຂອງເຮົາ. ດັ່ງນັ້ນເຮົາຈະກັບໃຈໃໝ່ໄດ້ຈັ່ງໃດ ຈຶ່ງຈະເຂົ້າອານາຈັກນັ້ນໄດ້? ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກ, ເຮົາຈະກັບ ຄືຖິ້ມໃຈເກົ່າເອົາໃຈໃໝ່ຈິງໆ, ຫັນຫຼັງອອກຈາກຄວາມບາບ, ເຕັມໄປດ້ວຍຄວາມຮັກຂອງພະເຈົ້າຢູ່ໃນຊີວິດຂອງເຮົາ. ແລ້ວຄົວເຮືອນຂອງເຮົາຈະເຕັມໄປດ້ວຍຄວາມຮັກຂອງພະເຈົ້າ. ຈະບໍ່ມີການທະເລາະວິວາດ, ຈະບໍ່ມີການທີ່ แตกแยก บ่มีการหย่าร้างเกิดขึ้นอยู่ในครัวเรือนของเรา ครัวเรือนของเราก็เต็มไปด้วยอาณาจักรของสวรรค์ พระคัมภีร์จึงเขียนไว้ว่าในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ขอให้เป็นอย่างนั้นที่แผ่นดินโลก ในสวรรค์เป็นอย่างไร อาณาจักรของพระเจ้าจะอยู่ชีวิตอยู่ในร่างกายของเรา ถ้าเรามีอาณาจักรของพระเจ้าจริงๆอยู่ในชีวิตของเราพี่น้อง เราเต็มไปด้วยความ สมสินยินดี เราเต็มไปด้วยความรัก เราครอบครัวเราจะมีแต่สันติสุข จะบ่มีการทะเลาะวิวาท ถ้าเราเติบโตกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ดังนั้นคริสเตียนมากมาย ยังมี ทุกอย่างยังมีหลายๆอย่างอยู่ในชีวิตของตัวเองทั้งๆที่เราเป็นลูกแห่งความสว่าง อาณาจักรมีสองอย่าง คือสองอาณาจักรอยู่ในโลกใบนี้หนึ่งอาณาจักรแห่งความมืดสองอาณาจักรแห่งความสว่าง อาณาจักรแห่งความมืด ประมุขของมันคือฟอริเฟอร์คือซาตานนั่นเอง อาณาจักรแห่งความสว่างประมุขของอาณาจักรแห่งความสว่างคือพระเจ้าพระบิดาผู้สร้างโลกและจักรวาล ดังนั้นเมื่อพระเยซูได้พาเราเข้าไปในอาณาจักรนั้น ด้วยการไถ่ของพระเยซูคริสต์ ผู้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เรามีอาณาจักรของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรา อยู่ในครัวเรือนของเรา เราจะบ่มีการเจ็บป่วยบ่มีการร้องบ่มีการเจ็บป่วยบ่มีปัญหาหลายๆอย่างอยู่ในชีวิตของเรา เราเต็มไปด้วยความ มั่งเต็มไปด้วยความสันติสุข ดังนั้นในข้อที่20ข้อที่23จึงบอกว่า พระเยซูได้เสด็จ ไปทั่วแคว้นกาลิลี ทรงสั่งสอนในธรรมศาลาของเขาและประกาศข่าวประเสริฐ แห่งอาณาจักร และ ทรงรักษาโรค ให้ไข้เจ็บทุกอย่าง ของชาวเมืองนั่นหาย ขอบคุณพระเจ้า เมื่อพระเยซูประกาศข่าวประเสริฐนั้นพระองค์บอกถึงเรื่องอาณาจักร ดังนั้น การประกาศข่าวประเสริฐนั้นถ้าเรามีอาณาจักรของพระเจ้าในชีวิตของเราเนี่ย เราจะเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เต็มล้นด้วยความสันติสุข เราเขาเห็นครอบครัวของเราเป็นครอบครัวที่ดีเป็นครอบครัวที่ยำเกรงพระเจ้าให้เกียรติซึ่งกันและกันอยู่ในชีวิตและอยู่ในครอบครัว ลูก ก็เชื่อฟังบิดามารดา สิ่งนั้นเราก็มีสันติสุขอยู่ในครอบครัวของเรา เราก็เต็มไปด้วยความสันติสุขเต็มไปด้วยความรักที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นความรักนี่คือจุดที่สำคัญ เป็นอย่างพระเยซูจึงบอกว่า ความรักมันจะเต็มไปด้วยความสมสินยินดีจะมีแต่สันติสุข และเรารู้ว่าสิ่งนั้นมันมาจากสวรรค์และเอามาตั้งอยู่ในครัวเรือนของเรา เหมือนกับโยเซฟ เขา มีปัญหาในชีวิตเขาก็เลยมองที่ปัญหา เขามองที่ว่าพระเจ้าอยู่ในเขานั้นยิ่งใหญ่ ปัญหาของโยเซฟเกิดอย่างขึ้น คือเขานางมารีที่ภรรยาของเขานั้น ตั้งครรภ์ด้วย โยเซฟเกิดมาก็มีท้องขึ้นมาทั้งที่บ่ฮู้ต้นปลายสาเหตุของโยเซฟนั้นโมเสสก็คร่ำครวญ ด้วยความรักของโมเสสเท่านั้นก็ ที่เขา ได้ คร่ำครวญทูตสวรรค์ก็มาบอกเขาเขาก็เชื่อฟังทูตสวรรค์ แล้วเขาก็มีสันติสุขที่เขายอมรับสิ่งนั้นเป็นความจริง ที่มารีตั้งครรภ์โดยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์เขาก็เลยเก็บมาใส่ชีวิตของเรา ของเขาเอง พี่น้องที่รัก ดังนั้น เมื่อเราอยากให้ครอบครัวเรามีชีวิตและสันติสุข มีความรัก มีอาณาจักรของพระเจ้าอยู่ในครัวเรือนของเรา เราเอาอาณาจักรนั้นมาตั้งอยู่ เรามีความสุขทุกสิ่งที่เราทำ เรามีสันติสุข เมื่อเราจะ มีท้องต้องตั้งท้องด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์แท้จริงตั้งท้องด้วยฤทธิ์เราเกิดคลอดโดยมาตัวลูกเป็นลูกฝ่ายวิญญาณ แต่ก็เกิดจากเนื้อหนังร่างกายนี้ก็จริงแต่ภายในเป็นลูกฝ่ายวิญญาณ การที่เรามีลูกฝ่ายวิญญาณนั้นจะเต็มไปด้วยความรัก เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีเต็มไปด้วยความสันติสุข ดังนั้นการอยู่ในครัวเรือนอยู่ในคริสตจักรถ้าเรา คลอดหรือว่านำคริสตจักรของพระเจ้า ก็นำไปในการที่ว่าเอาอาณาจักรมันมาตั้งอยู่ในคริสตจักรหรือมาตั้งอยู่ในครัวเรือนของเรา ดังนั้น เรามีอาณาจักรของสวรรค์มาตั้งอยู่ในครัวเรือนของเรา เราเอา เมื่อคนอื่นเขาเห็นพระเจ้าผ่านชีวิตของเรา เขาอยากคู่จากพระเจ้า เขาอยากสรรเสริญพระเจ้าของเรา ถ้าเราเป็นลูกผู้เสกสว่างถ้าเราดำเนินชีวิตแบบบ่เชื่อฟัง แล้วเขาจะอาจจะบ่เห็นพระเจ้าในชีวิตของเรา มัทธิวบทที่1ข้อที่25 24 25 24 25 มัทธิวบทที่1 24 25บอกว่า คันโยเซฟตื่นขึ้น ก็กระทำตามคำสั่งทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสสั่ง เขาว่านั้น คือได้รับมารี มาเป็นภรรยา แต่มิได้สมสู่กับนางจนปฏิสูติบุตรชายหัวปีแล้วและโยเซฟ เรียกนามของบุตรนั้นว่าเยซู ขอบคุณพระเจ้าโยเซฟเขามีความรัก ที่บ่อยากทำให้มารีนั้นเสียเกียรติที่จริงความคิดของมนุษย์เขาจะถอนมั่นอย่างลับๆเพราะว่ามนุษย์จะมีความโกรธ เมื่อพระเจ้าเตือนชีวิตของเขา มารีนั้นไม่ได้ตั้งครรภ์ด้วยเนื้อกามของมนุษย์แต่ตั้งครรภ์ด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ อันนั้นผู้บุตรที่เกิดมานั้นเป็น บุตรของพระเจ้าผู้ที่นำอาณาจักรของพระเจ้ามาสู่ประชากรของพระองค์ เขาก็รับโดยความเชื่อ เมื่อเรามีอาณาจักรของพระเจ้าเรารับพระเยซูมาเป็นพระเจ้าของเราเรามีอาณาจักรของพระเจ้า เราไปด้วยความเชื่อเชื่อว่าอาณาจักรของพระเจ้ามาตั้งอยู่ในครัวเรือนของดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อด้วยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์จริงๆดังนั้นการดำเนินชีวิตด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าจริงๆนี่ เราต้องเต็มล้น ด้วยพระคำของพระเจ้า เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วย ดังนั้นเมื่อเราเต็มล้นเราจะมีความสมสินยินดีมีสันติสุขทุกสิ่งเมื่อเรามีปัญหาขอบคุณพระเจ้าเราก็มีสันติสุขอยู่ในชีวิตของเรามีการหัวเราะเป็นคริสเตียนแบบหัวเราะเป็นคริสเตียนแบบความสมสินยินดีนี่คือสิ่งที่เรามีสันติสุขอยู่ในชีวิตของเรา ในพระคัมภีร์ โยฮันคือยอห์นบทที่16โยฮันบทที่16ข้อที่24คือซาซีบอกว่า และจงบัดนี้ท่านยังไม่ได้ขอสิ่ง ใดในนามของเฮา จงขอเถิด และจะได้ ขอเพื่อความสมสินยินดีจะ ความสมยินดีของท่านจะได้เต็มเปลี่ยม พระเจ้าจะให้เราขอความสมสินยินดีอยู่ในชีวิตเข้ามาในชีวิตของเรา ความสมสินยินดีคือเป็นอาณาจักรของพระเจ้าในการ เป็นคริสเตียนที่หัวเราะมีการสมสินยินดีเป็นคริสเตียนที่มีสันติสุขมีมรดกของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรา ดังนั้นคนที่รับสิ่งนี้ได้ คือคนที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ การที่เราเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น เราจะรับทุกสิ่งได้ ในนามของพระเยซูดังนั้นในพระคัมภีร์เอเบรบทที่12ข้อที่28จึงบอกว่าเหตุฉะนั้น ขั้นเฮาในอาณาจักรที่ไม่บั่นไหว มาเป็น มาแล้วก็ให้เฮาขอบพระคุณรับขอบพระคุณ เพื่อเฮาจะ ได้ปฏิบัติพระเจ้า ตามชอบพระทัยของพระองค์ด้วยความเคารพและยำเกรง ขอบคุณพระเจ้าเมื่อเรามีอาณาจักรนั้นมาตั้งอยู่ในครัวเรือนของเราเราเต็มตันด้วยการขอบพระคุณพระเจ้า เรามีมรดกของพระองค์ อยู่ในชีวิตของเรา ขอบคุณพระเจ้าทุกอย่าง บ่แม่นสิราบรื่นไปหมดเราขอบคุณพระเจ้าทุกกรณี ขอบคุณพระเจ้าที่เรามีอาณาจักรของพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์มาตั้งอยู่ในครัวเรือนของเราที่อาณาจักรนั้นที่ข่าวประเสริฐของพระเจ้าขยายออกไปขอบคุณพระเจ้าทุกสิ่ง เชื่อว่าปัญหาทุกอย่างนั้นมันจะออกจากชีวิตของเราเราจะเป็นคริสเตียนที่หัวเราะนี่เจอปัญหาเราหัวเราะเลย ปัญหามันจะผ่านพ้นไปได้ ทุกคนก็มีปัญหา เพราะว่าอยู่ในชีวิตโลกใบนี้ทุกคนก็มีปัญหาอยู่ดี แต่ปัญหาทุกสิ่งนั้น บ่ได้มาจากพระเจ้า ถ้าเราผ่านทุกสิ่งได้ ในการหัวเราะในการสมศรียินดีในสันติสุข เรามีอาณาจักรของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราเราเต็มปลื้มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ถึงแม้เราจะมีฤทธิ์เดชมีของรับประทานมีการคับพี่เก่งแต่เราไม่มีความรักเราไม่มีความรักก็มีความหมายอย่างสำหรับพระองค์ ความรักนี่มันจะเต็มปลื้มด้วยความสมศรียินดี เราต้องเต็มล้นด้วยข้างในของเรา เต็มล้นด้วยข้างในของเราเต็มล้นด้วยความสันติสุขอยู่ในชีวิตของเรา เราเชื่อในสิ่งทุกอย่างเลยเชื่อทุกอย่างที่บนรากฐานพระคำของพระเจ้าเชื่อว่าเรามีสันติสุขเชื่อเราเต็มเราเชื่อทุกสิ่งเลย ดังนั้นเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า อยู่ในชีวิตของเราอาณาจักรนั้นเต็มไปด้วยความสมศรียินดีเต็มไปด้วยความสันติสุขที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ใดมีชัยชนะเราใจผู้นั้น เราผู้ใดมีชัยชนะผู้นั้นจะได้รับสิ่งสารพัดเป็นมรดกและเขาจะ เป็นพระเจ้าของเขาและเขาก็เป็นบุตรของเรา ขอบคุณพระเจ้าผู้ใดเอาชัยชนะเอาชนะทุกอย่างเลย เราเป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้าเป็นพระเจ้าของเราเราต้องเอาชนะความบาปเอาชนะปัญหาเอาชนะทุกสิ่งได้ ด้วยความรักเท่านั้น ความรักเท่านั้นจึงจะทำให้เรา มีชัยชนะทุกอย่าง ดังนั้นเราต้องดำเนินชีวิตด้วยความรักที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้านี่คือความรักนี่คือจุดที่สำคัญของคริสเตียนนะพี่น้อง ดังนั้น เราต้องหันหลังออกจากความบาปดำเนินชีวิต อยู่ในความรักของพระเจ้าอยู่ในสันติสุขที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเอาอาณาจักรของพระเจ้ามาตั้งอยู่ในครัวเรือนของเรา เรามีเป็นครัวเรือนที่เต็มไปด้วยความรักเต็มครัวเรือนที่ด้วยความสันติสุขโรคภัยไข้เจ็บมันจะออกจากชีวิตและครอบครัวของเราปัญหาทุกอย่างมันจะออกจากครอบครัวของเราออกจากทุกสิ่งเลยอยู่ในชีวิตของเราเราเต็มไปด้วยความสุขยินดีการที่เรามีการหัวเราะมีการสุขยินดีนั้นมันจะนำให้เรามีผลที่หนึ่งอยู่ในชีวิตของเราคือผล ร่างกายของเราจะเต็มด้วยความสันติสุข ร่างกายมันจะต่อให้เรามีอายุ ยืนยาวมีอายุ คืบไปอีกการหัวเราะนี่พี่น้องเป็นการที่ดีที่สุดสำหรับคริสเตียน เราเป็นคริสเตียนแบบว่า หน้าบูดหน้าบึ้งหน้าไข่หน้าเศร้าอยู่แต่เป็นคริสเตียนที่เต็มไปด้วยความ สันติสุขและเต็มไปด้วยความหัวเราะเต็มไปด้วยความสันติสุขในครอบครัว ครอบครัวมีความรักซึ่งกันและกันรักความรักในทุกอย่างเลย ลูกเต้าเชื่อฟังเรา ทุกอย่างเราก็เอาอาณาจักรนั้นมาตั้งอยู่ในครัวเรือนของเรา แล้วลูกเต้าลูกของเราก็เชื่อฟังลูกของเราก็เป็นคนที่ ดำเนินชีวิตได้ย่ำเกรงพระเจ้าผัวเมียภรรยากันก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันถ้าเราให้เกียรติกันก็มีความรักอยู่ในครัวเรือนนั้นครัวเรือนนั้นก็เต็มไปด้วยอาณาจักรแห่งความสว่าง ดังนั้นเราต้องเป็นคนที่อยู่ในอาณาจักรนั้นจริงๆเอาอาณาจักรนั้นมาตั้งอยู่ในครัวเรือนของเรา ผีมารซาตานมันมาลักฆ่าและทำลาย แต่พระเจ้ามาให้เรามีสันติสุข นี่คือสิ่งที่เราต้องการอยู่ในชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ เราต้องเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เต็มล้นด้วยความรักของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนที่เห็นคำสอนนี้เต็มไปด้วยพระพรของพระเจ้าเต็มไปด้วยความสันติสุขขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนพระเจ้าอวยพรครับ